คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบหรือคำไม่สุภาพและเสียงที่ดัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ก็กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับ PP GamingCaster นะครับผมนะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft อันนี้คือที่สองนะครับผมนะ กับ Minecraft Demo นะครับผมนะวันนี้เราจะไปหาอาหารหาแร่กันนะครับผมนะ ผมตัดสินใจแล้วผมจะไปหาแร่กับหาอาหารตอนนี้เลยนะครับผมนะ ก็ อาจจะทำฟาร์มไปด้วยเลยนะเพราะว่าเรามี wheat seed เนี่ยโคตรเยอะเลยนะครับผม แล้วก็ เอ่อเราจะ ทำฟาร์มแถวๆนี้นะครับ ตรงที่มันมีน้ำใกล้ๆ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ไอตรง ไอ สวอมอืมใช่ใช่ใช่ โอเคนะครับอย่างแรกนะเดี๋ยววันนี้เราจะไป หาอาหารก่อน ไม่มีจะกินแล้ว ก็ เดินไป เรื่อยๆ ตัวนี้ก็มีถ้ำด้วยนะครับผมถ้ำตรงนี้เยอะมากครับแถวนี้เป็นอันนั้นหมดเลยอะแถวนี้แบบ เหมือง เอ่อพวก เขาเรียกภูเขาเออโคตรใหญ่ ผมไม่รู้ว่าจะหา ได้ ยังไงเหมือนกันนะ โอ้ตรงนี้แบบมี อะไรก็ไม่รู้ อึบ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  สวยละ โอเค ไม่มีมันไม่มีสัตว์อยู่แถวนี้เลย ก็นะครับคุณผู้ชมนะ ผมก็ได้ทำการไปล่าไก่มาแทนนะครับผมเพราะผมต้องการทำฟาร์มไก่ไปด้วยเลยนะ มันจะได้ อ่ามีอาหารได้เยอะกว่านี้นะ ผมไปตรงสวามตรงนู้นผมก็เจอวัวด้วยตรงนู้นฝั่งนู้น นู่นวัวหลายตัวเลยเดี๋ยวผมจะลากมันมาพรุ่งนี้นะครับผม ก็ สำหรับวันนี้เราก็ยังไม่ได้หาแกะด้วย ไม่ได้หาแกะเลยนะครับผม คือแบบ เราต้องแก้ฟาร์มไก่ด้วย เออ เอ้ยไก่หลุด ไม่เงยใช้ซีดล่อมัน มานี่กลับมา ใช้ซีดล่อมัน เอ็งจะลงไปทำไมเอ็งขึ้นไปทำไมเฮ้ย อืม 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 ปิดไว้นะครับ อย่า <laughs> อย่าคิดจะหนี โอเค วิไฟดับ นะครับผม เดี๋ยวเราไปรอดูวันพรุ่งนี้กันเลยดีกว่าครับผม อ่ะ นะครับผมนะ มาตอนเช้าแล้ว วันนี้นะครับผม เราจะทำการ เอ่อ ทำฟาร์มนะครับผมนะ อ่ะ วันที่สามแล้ว day three นะครับผม เราทำการทำฟาร์มบ้านเราดีกว่า ทำฟาร์ม เอ่อ ไอ ฟาร์ม wheat นะครับผม ก็เราจะมาทำตรงนี้ นี่ อันนี้คือจุดที่ผมลากไก่มา <laughs> ผมลากไก่มาจากตรงนี้เลย นะ แล้วตรงนี้ก็มีฟาร์ม sugar คง sugar cane นะครับผม เราก็จะมาขยายกัน ทำให้มันแบบดูดีมากขึ้นนะครับผม อืม ทางขึ้นแบบนี้ไปเลย เอาดินมาแปะไว้ด้วยนะครับผม ตรงนี้ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ขึ้นง่ายกว่าเดิม โอเค เอ้ย ตรงนี้มันดูแคบๆ โอ้ เจอดินเหนียวด้วยนะครับ ไว้สร้างบริกนะครับผม ไว้ทำบริก แล้วก็จะทราย ขุดไปนะครับผม เคลียร์พื้นที่ไปก่อน อืม แล้วก็ขุดตรงนี้ก่อน โอเค ได้แล้ว ต่อไปนะครับผม ฟาร์มฮะ ตั้งแต่ตรงนี้แล้วกัน ชั่วคราวนะครับผมวันนี้ ได้ป่าวะ ได้แหละ ได้แหละ อืม น่าจะได้ ตึ๊บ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  เออ ปักไว้อย่างนั้นก็ดี อืม น่าจะได้แล้วครับ วางไปแล้ว อืม ได้ประมาณนี้พอดีเลย ยังเหลืออยู่นะ ต่อไปครับ ทำฟาร์ม sugar cane นะ sugar cane เราก็จะวางไว้แบบนี้เลย ลอยน้ำ ตึ๊บตึ๊บ หนีไว้งี้ ไป ต่อไปเราหาอาหารดีกว่า เราจะไปหาเป็นปลาแทนนะ เพราะว่า เมื่อวานนะครับนะ เราไปจับไก่ <laughs> เออ ไปจับไก่แล้วมันไม่ได้ จับไก่แล้วแบบ เรา เราไม่ได้ฆ่ามันไง เพื่อเอาอาหารนะ เออ วันนี้เราก็จะไปหากัน น่าจะเป็นแค่ปลาแหละ เพราะว่าวัวเราจะเก็บไว้ทำฟาร์ม เราจะได้เนื้อเยอะๆ ได้หนังเยอะๆนะครับ เอาไว้เก็บทำโต๊ะ enchant เพราะว่าสัตว์แถวนี้ไม่ค่อยจะมีนะครับผม เราต้องทำฟาร์มโดยเฉพาะเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ ตัดไปตรงที่ว่าหาปลาได้เลยนะครับผมนะ let's go โอเคครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราหาอาหารมาได้แล้วนะครับนะ เราได้อาหารมาสิบนะครับผมนะ แล้วผมก็ได้ทำการฆ่าแกะไม่ใช่ฆ่านะครับผม ผมล้อเล่น ผมเอ่อตัดขนแกะมาด้วยนะครับผมนะ เพื่อว่าเรา อาจเราจะได้ใช้ทำเตียงนะครับผมนะ เผื่อเราตายเราจะได้เกิดที่บ้านนะครับผม เกิดที่เตียง อ่ะ แล้วผมก็ เก็บ sugar cane มาเยอะเลยนะ เพราะว่า จะได้ทำฟาร์มทุก sugar ได้นะครับผม ทำฟาร์มอ้อยนะ ก็นะครับผมนะ ก็ ต่อไปนะ ผมว่าผมจะลงเหมืองตอนค่ำนี่แหละ ตอนมืดๆผมจะลงเหมืองเอานะ ผมก็จะเตรียมหินเตรียมไม้ไว้ก่อน ผมขอเก็บของกันนะครับผม โหดอกมุงดอกไม้อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย ต่อไปครับเตียงกัน เตียงนอนในบ้านนะผมจะนอนประมาณนี้เลยนะ โอเค เราเซฟไว้ก่อน เราจะไม่ทำให้เวลาผ่านไปถึงวันพรุ่งนี้นะครับผมนะ เราก็จะไปลงเหมืองกันเลย ไปลงเหมืองกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมนะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ผมจะเตรียมไม้เตรียมอะไรพวกนี้ไป โอเค ไป let's go เราทำการขุดไปที่ วาย สิบสอง นะครับผมนะ อันนี้เป็นเวอร์ชันเก่านะครับ พื้นฐานก็เหมือนเดิมครับ วาย สิบสอง นะ ถ้าจะหาเพชรนะครับผม จะมีโอกาสหาได้จาก วาย สิบสอง ต้นไปนะครับผมนะ ไม่ใช่ขึ้นขึ้น เอ๊ะ มัน มันต้องลงไปเลยนะ มันต้องลงไป น่าจะประมาณนั้น ตอนนี้ผมอยู่ที่ Y วะ ผมอยู่ Y หกสิบสาม โอ้โหย น่าจะนานเลยนะครับนะ โอเคนะครับนะ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ว่าผมหาแร่เจอเลยนะครับ โอ้คุณผู้ชม ตอนนี้เราลงมาถึง Y ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมนะ ยี่สิบเจ็ด นะ ผมเจอกับแร่เหล็กแล้ว let's go ของดี ขุดไปก่อนเลย ขุดไปก่อน ขุดไปก่อน เรียบร้อย ก็ ชิวๆครับผมนะ แต่อาหารก็จะหมดอะไรพวกนี้จะหมดละนะ โอเค ทำไมค่ามูดผมขึ้นเรื่อยๆวะ แบบมันขึ้นเรื่อยๆแบบน่ากลัวมากเลยวะ มันเกิดอะไรขึ้นบ้างวะ ค่ามูดนี่เกี่ยวกับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ Google แปลไหม <laughs> น่าจะเป็นค่าสุขภาพของเรานะครับผม เพราะผมตอนนี้ผมเลือดน้อยแล้วผมก็หิว อาจจะเป็นความกังวลสักอย่างนะครับ มันทำให้ค่ามูดผมขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการ อ่ะ วางกงวางกล่องอะไรพวกนี้ก่อนนะครับ เออ ไม่ใช่ จุกทำโต๊ะคาบกันนั่นนะ โอเค โอเค เราจะเอาอาหารใส่ไว้ก่อน ตอนนี้ตอนเช้าแล้วมั้ง กินอาหารกัน เพิ่มเลือด <laughs> อืม แซลมอนนะครับผม อืม เพลงในตำนาน เห็นได้ยินแล้วคิดถึง แล้วก็คราฟ pickaxe ไว้เลย เก็บแร่ก่อน เอาแซลมอนมาวางไว้ โอเค แล้วเราก็ขุดต่อไปกัน ชิวๆนะครับ แคปเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ไม่ต้องตัดละ <laughs> ใกล้ถึงแล้ว <laughs> วันที่สิบสองนะครับผม ขุดไปครับ ตอนนี้ cobblestone เต็มแล้วนะครับผมเนี่ย เต็มตัว บอกเลยไปสร้างบ้านได้แบบชิวๆนะ ถ้าเป็นสร้างบ้านแบบ เอ่อ หินนะครับผมนะ หินมันก็เอาไปทำอะไรได้หลายแบบนะครับ cobblestone เนี่ย เอาไปเผากลายเป็น stone แบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็เผาอีกทีเป็น stone สักอย่างนึงนะครับเนี่ย อ๋อนี่วายเก้าแล้วนะครับ อ่ะ หาแต่วายสิบสองเลยแล้วกัน เดี๋ยวขุดไปเรื่อยๆนะครับผมนะ หาแร่เพชรไปนะ ตอนนี้เจอ redstone นะครับผมนะ แร่ที่เกี่ยวกับไฟนะครับผม เอ่อ ไฟฟ้านะ เป็นแร่ไฟฟ้าในเกมเลยแหละ เป็นเหมือนแบบพวกสายไฟอะไรพวกนี้ ยังไม่ได้เจออะไรเลยนะครับตอนนี้ ถ้าเจอแร่เพชรเราจะรีบไปทำ pickaxe ทันทีนะครับผมนะ ก็ <laughs> ชิวๆไปนะ เออ ก็ตอนนี้เจอ redstone อีกแล้ว เอาไว้งี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเอาไว้งี้ก่อน กลับขึ้นไปด้านบนก่อนนะแป๊บนึงครับ อ่ะ เราได้ปลา โอเค เดี๋ยวจะลงไปอีกรอบครับผมนะ ตัดไปตอนที่ว่าผมนั้นเจอเพชรเลยแล้วกันนะ เออ let's go คุณผู้ชม เราเจอ emerald ครับ What the fuck ถ้าเกิดใครอยากให้ผมทำต่อบอกได้นะ นะครับ อุ้ยผมเจอว่ะ เฮ้ยผมเจอ เห็นไหมครับ หกก้อน เจอหกก้อนคุณผู้ชม กลับบ้านด่วน โอเค ภารกิจของเราวันนี้อาจจะใกล้สำเร็จแล้วนะครับผมนะ ซึ่งเราจะทำการ ไปหาน้ำมา Let's go กลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อน เฮ้ยของดี ไปไปไป มันขึ้นลำบากว่ะ <laughs> มันไม่มีนั่นน่ะ ไอ้ เขาเรียกบันไดปะเออ ที่มันเป็น อีกแบบหนึ่งนะครับ ผมไม่มีนะ ผมไม่ได้คราฟไว้ แต่ผมค่อยมาคราฟไว้นะครับผมนะ แต่คงจะ ผมอยากคราฟนะ แต่ผมคงจะไม่ได้คราฟนะ เพราะว่า ก็คงจะ หมดเวลาแล้วนะครับ ตอนนี้เวลามันเหลือนิดเดียวนะครับผมนะ ก็ เราจะทำการ ไปคราฟ ถังน้ำกัน เราจะเอาเหล็กในบ้านดีกว่านะ ส่วนเหล็กในนี่เดี๋ยวเราเอาไปเผาไว้เลย เย้ ดีใจว่ะ ดีใจจัดอะ ประมาณนี้พออยู่ มันโคตรดีใจเลยเว้ย เออ ใครมันจะไม่ดีใจวะ แม่งดูดิ ได้แบบ โอ้โห โคตรรวยอะ เหล็กสามก้อน ชี้ เรียบร้อยฮะ yes let's go ต่อไปนะ เราจะทำการคราฟถังน้ำกัน ไปลาดทีเดียวจบเลยนะครับผม โอเค ได้ถังน้ำมาแล้ว ตรงนี้ใส่หินแล้วกัน ตรงนี้ใส่หินเหมือนกัน อืม ผมว่าเก็บหินไว้
ทำ
อันนี้ไว้หน่อยก็น่าจะดีนะ
ประมาณนี้
โอเค เออ ติดไว้ก็ ก็ดีนะ <laughs> เอ้ยไม่พอดีกว่า
โอเคนะเราจะไป
ทำได้แค่สอง
ตักน้ำก่อน
เออ ทำได้แค่สองผมจะผมว่าผมจะทำแค่สองอะ
ผมลืมว่ะผมต้องไปตักน้ำก่อน
เออ ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้ เอ้า ตักได้ปะ ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ใช่บล็อก โอเค ลงไปตรงนู้น ลง ลงไป ลงไป เอ๊ะ ผมก็มีตรงนี้นี่ว่า ทำไมผมยังไม่ใส่มาวะ ขึ้นดิ อึ๊บ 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 ไป เราจะทำการไปนรกกันแล้วนะครับผมนะ เราจะไป Nether let's go อยากไปแล้วโว้ย ไอ้ของดีนะเนี่ย โคตรโชคดีอะ วาย สิบสองอะ อันนี้ patch เก่านะ ถ้าเกิดเป็น patch ใหม่นี่แบบต้องลึกกว่านี้นะครับ เฮ้ย ประมาณ มัน มันเหมือนปรับชั้น ใหม่หมดเลยอะ ประมาณนั้นอะ โอเค อืม น่าจะไม่หมดนะ โอเค แต่เราจะทำการขุด obsidian ให้หมดกันเลยนะครับ เดี๋ยวขอตัดไปนะครับ เพราะว่ามันนานมาก ตัดไปเลยนะครับผมนะ Let's go ผมนะ
ตอนนี้นะครับ
ก็ได้มาเยอะพอสมควรนะครับ ได้มาสิบอันนะ เออ ได้มาสิบอัน หึ เมื่อกี้มันได้ยินเสียงอะไร อ๋อ แม่มด พ่อมด อยู่ด้านนอก โลกที่ว่าเราเพิ่งใช้ชีวิตกันได้ไม่ถึงแค่ห้าวัน เราก็จะตั้งเป็นอนุสาวรีย์ไว้ตรงนี้นะครับ หึ อ๋อ บัก ฮึบ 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 เย้ ได้แล้วเว้ย โอเค ต่อไปนะครับผม เราต้องการที่จะขุด gravel เพื่อที่จะได้เอามาฟรินต์มานะครับผม อืม เกลือมาก ไม่ ไม่มีอะไรเลย ไม่ได้เลยเลย ผมว่าเราต้องใช้ที่ขุดว่ะ ใช้พลั่ว เอา ทีเดียวหักเลย เฮ้ย เหล็กครบแล้วว่ะ เออ ก่อนที่เราจะนั่น ทำชุด ก่อนที่เราจะลาจากโลกนี้ไป เราต้องทำชุดเกราะเหล็กให้ครบก่อนนะครับผม เพื่อแบบมันเป็นสิริมงคลสักนิดสักหน่อยนะครับผม เออ เฮ้ย เจ๋งว่ะ โอเค โอเคเลย หึ อ๋อ แอนดี้ไซด์ พรุ่งนี้น่าจะวันสุดท้ายแล้วนะครับผมนะ ผมต้องรีบเลย เอานี่แหละ พัวเหล็กไปเลย อือหือ ไม่ได้อะไรเลยอะ เฮ้ย ได้ได้ได้ ต่อไปเหล็กอันนึง เหล็กก้อนนึง ขอก้อนนึง หมดยังวะ ยังยังยัง อึ๊บ เอ้ย ได้แล้ว คุณผู้ชม สาม สอง หนึ่ง เยี่ยม พร้อมผจญภัยหรือยังครับ พร้อมที่จะเข้าไปดูหรือยัง ยัง <laughs> ยัง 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 โอเค สำหรับตอนนี้แล้วนะครับผมนะ ก็ใกล้เดินทางไปถึงวันสุดท้ายแล้วนะครับผม เวลาใกล้จะหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราให้อาหารไก่กัน เราไม่ได้ให้อาหารไก่ เลยนะ ไปดูก่อนว่าด้านล่างพืชเราโตยังเออ ใกล้โตแล้ว อันนี้คือโตเต็มไว้ยังวะ ผมเป็นผู้เล่นที่ใช้ texture เก่านะ ผมเลยไม่รู้ อ๋อ นี่ไง โตเต็มวัยแล้ว อันนี้คือยังนะ เฟสสี่มั้ง อืม เรา ซีดไปให้ไก่เราก็ดีกว่า let's go แล้วก็เก็บไข่มา โอเค ฮะ เฮ้ย เอ็งมาคนละโลกเนี่ย เฮ้ย ขอโทษ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาโลกนี้ก็เสร็จดิ เอ๊ะ มาดิ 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 โอเค ชิวๆ อยู่เนี่ย อยู่โลก overworld ทำอะไรไม่ได้หรอก แต่ถ้าเกิดในอยู่โลก ถ้าเกิดนายอยู่นรก หรือว่าโลกของนาย แล้วฉันเข้าไปเนี่ย ฉันก็จะสวยทันทีเลยนะ โว้ เฮ้ย เราเจอ นี่ไง Nether Forest ใช่ปะ อันนี้เขาเรียกว่า Nether Forest เขาเรียกว่าอะไรวะ Crimson Forest Nether Forest อะไรล่ะ <laughs> Crimson Forest นะครับผม ทีนี้ก็มีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยนะ ที่นี่ โอเค ก่อนอื่นเราจะมาเอาเวลกัน เรามาลองเอาเวลกันดีกว่า ก่อนที่จะลาโลกนี้ไปเราต้องทำอะไรหลายๆอย่างก่อนนะครับ นี่ทองที่เป็นนักเก็ตเนี่ย เอาไปทำเป็นทองที่เป็นก้อนได้นะครับผม บอกเลยโคตรดี แบบดีจัดๆอ่ะ เออ แต่มันค่อนข้างที่จะแข็งนะครับผม นี่แล้วก็ในเขาเรียกอะไรนะ ควาสป่ะ ไอ้แร่ควาสเนี่ย แร่เนี่ยได้เวลโคตรเยอะ ผมโคตรชอบเลย แล้วแร่มันสวยด้วยอะครับ คือแบบแร่สวยจัดอะ นี่เป็นเหมือนคริสตัลนะครับผมนะ ของปากาโฮ แก๊สนะครับผม อยู่ด้านนอกผมอยากปะทะว่ะ เฮ้ยหมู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 ไอหมูตัวนี้เห็นว่ามันโหดมากเลยนะ เอ้ยเอ้ยมันตีเลยว่ะเฮ้ย <laughs> เออ เก่งนักเหรอ เราก็สามารถฟาร์มในนี้ได้นะครับ ที่เป็นอาหารเนี่ยไปตีพวกหมูตัวนี้นะ หมูพวกนี้เนี่ยมันก็โหดอยู่อะ แต่ว่ามันฟาร์มได้นะ เนี่ยเราได้อาหารจากพวกมันเยอะมาก เราได้แบบเนื้ออะไรพวกนี้โคตรเยอะ ถ้าแบบท่านใดคุณผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่อยากให้ผมต่อ Minecraft เป็น Full Series เลยนะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนะครับ หรือว่ากดไลค์ก็ได้นะ <laughs> เฮ้ย สเกลิตัน จะเอาข้าหลบกระสุนได้แบบดิจิตอลเลยด้วยเฮ้ย อืม อันนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอซูแซวาเล่ เออ <laughs> เดินช้ามาก เฮ้ยเจอพิกลินว่ะ ไอ้พวกนี้พิกลินพวกนี้มันตีเรานะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่อันนั้น มันตีโคตรแรง เราได้ดาบทองมา เราต้องไปคราฟหมวกอะไรก็ได้นะครับนะ ที่ทำให้ตัวเราเป็นสีทอง คือหมายถึงว่า เอ่อ ใส่อะไรที่เป็นทองอะครับ เออ ถ้าคุณทำแบบนั้นได้นะ มันก็จะไม่ตีคุณ แล้วคุณก็สามารถเอาแร่ทองของคุณเนี่ยโยนให้มันนะครับ แล้วมันก็จะให้ของคุณมา ซึ่งมันโคตรดี อธิบายเยอะ โอเคนะครับผมนะ สำหรับ ยี่สิบ นาทีนี้ผมก็คงจะลาไปเพียงเท่านี้แหละนะ ก็ภารกิจเราสำเร็จแล้วนะครับนะ ก็ทำการสร้างประตูมิติแล้วเรียบร้อยนะครับนะ โอเคนะครับนะ สำหรับเกม Minecraft Demo ผม PP GamingCaster ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกัน